สวัสดีค่ะ มิจะพามาทำเมนูขั้วตับหมูตุ๋น เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมตั้งหม้อต้มน้ำค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ จากนั้นใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือด หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นใส่ขั้วตับที่หั่นพอดีคำลงไปประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนขั้วตับเริ่มสุกค่ะ จากนั้นช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ แล้วปรุงรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มค่ะ พริกชี้ฟ้าเหลืองสี่เม็ดค่ะ กระเทียมไทยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รากผักชีหนึ่งต้นค่ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นปรุงรสชาติค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ ขั้วตับที่เราตุ๋นไว้นะคะ ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เปื่อยนุ่มดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูขั้วตับหมูตุ๋นลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ